หายใจไว้รู้สึกไว้ พยายามรู้สึกตัวนะเป็นเบื้องต้น ของการปฏิบัติ รู้สึกตัวไม่เป็นภาวนาไม่ได้ ทำต้นทางให้ดีนะปลายทางมันจะดีเอง ทำเหตุ แล้วก็รับผลเอา ถ้าเราทำเหตุชั่วเราก็รอรับผลของความชั่ว ทำเหตุดีก็รอรับผลของความดีนะ ทำเหตุของการปฏิบัติที่ถูกต้องได้ผลของการปฏิบัติที่ถูกต้อง อริยมรรคอริยผลนี่จะเกิดขึ้น ไม่ต้องค้นคว้าดิ้นรนไปที่อื่น ธรรมะอยู่ที่กายที่ใจของเรานี่เอง รู้สึกกายรู้สึกใจนะดูกายทำงานดูใจทำงานไป ลืมกายลืมใจตัวเองก็คือไม่ได้ปฏิบัติ นี่ส่วนใหญ่พวกเราเอาเวลาไปใจลอย ใจลอย มีกายก็ลืมกายมีใจก็ลืมใจ ก็เลยพัฒนาไม่ได้ อย่าเข้าไปแทรกแซงนะ ให้รู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ใจอย่างที่ใจเป็นอย่าเข้าไปแทรกแซงมัน ถ้าเข้าไปแทรกแซง ก็ไม่เห็นความจริง เหมือนอย่างเราอยากดูพฤติกรรมของใครสักคนหนึ่ง ต้องแอบแอบดู ถ้าไปนั่งเฝ้ามันไว้นะมันไม่แสดงตัวจริงให้เราดู ใจนี้ก็เหมือนกันนะถ้าเราไปคอยจ้องคอยรอดูอยู่ มันจะว่างๆไม่มีอะไรให้ดู ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดานะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ไป เราไม่ควบคุมจิต พอตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นั้นมันจะเกิด สุขบ้างทุกข์บ้างดีบ้างร้ายบ้างโลภโกรธหลง เรามีสติตามระลึก ใช่ว่าตามระลึกนะ หมายถึงว่าความรู้สึกทั้งหลายเกิดขึ้นก่อน แล้วสติตามระลึกรู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แต่ต้องไว ถ้าเมื่อวานโกรธวันนี้รู้ว่าเมื่อวานโกรธนี่ไม่ทันช้าไป การดูจิตดูใจเรียกว่าปัจจุบันสันตติ คือสืบเนื่องกับปัจจุบัน ถ้าดูกายเป็นปัจจุบันขณะคือเดี๋ยวนี้ เนี่ยกำลังเคลื่อนไหวมีคำว่ากำลัง กำลังหายใจออกกำลังหายใจเข้า กำลังยืนกำลังเดินกำลังนั่งกำลังนอนถ้าดูกายนะกำลัง เดี๋ยวนี้ขณะนี้เรียกปัจจุบันขณะ ดูจิตก็คือโกรธแล้วโลภแล้วหลงแล้ว เนี่ยคอยรู้สึกอย่างนี้ โกรธขึ้นมาแล้ว รู้ว่าโกรธ โลภแล้วรู้ว่าโลภหลงแล้วรู้ว่าหลงฟุ้งซ่านแล้วรู้ว่าฟุ้งซ่านหดหู่แล้วรู้ว่าหดหู่ ทำไมรู้ลงปัจจุบันขณะไม่ได้ เพราะในขณะที่โกรธนั้นจะมีสติไม่ได้ นะ สติจะไม่เกิดร่วมกับอกุศลเด็ดขาดเลย ต้องเกิดคนละวาระกัน งั้นเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นไม่มีกิเลสเมื่อไรมีกิเลสเมื่อนั้นไม่มีสติ งั้นการดูจิตดูใจนะจิตโลภ ขึ้นมาก่อนเรารู้ว่าโลภ จิตกำลังโลภรู้ว่ากำลังโลภนี่เป็นไปไม่ได้ นั่นสำคัญผิดแล้ว สติไม่เกิด ร่วมกับกิเลส สติเกิดกับจิตที่เป็นกุศลเท่านั้นกิเลสเกิดกับจิตที่เป็นอกุศลคนละตระกูลกันเกิดพร้อมกันไม่ได้ งั้นดูกายนะดูเป็นปัจจุบันขณะเดี๋ยวนี้กำลัง ขณะนี้กำลังหายใจออกหรือกำลังหายใจเข้า รู้สึกอย่างนี้ ลองรู้ร่างกายที่หายใจ ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึก อย่าไปรู้ที่ตัวลมหายใจนะ ถ้าเราบีม ความรู้สึกลงไปที่ลมหายใจมันจะเพ่งลม จะกลายเป็นกสิณจนได้ เห็นร่างกายหายใจ ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกแค่รู้สึก ไม่บังคับตัวเอง รู้ร่างกายหายใจไป ฝึกนะวันนี้ลองฝึกจริงๆดู หายใจ เห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดู กายกับใจแยกออกจากกัน ร่างกายหายใจใจเป็นคนดู ตรงแยกรูปแยกนามเนี่ยเป็นจุดสำคัญของการเดินปัญญาเป็นจุดตั้งต้น ของการเจริญปัญญาเป็นปัญญาขั้นต้นเลย เรียกว่านามรูปปริเฉทญาณ เห็นรูปเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูนะ เห็นรูปหยุดนิ่งใจเป็นคนดู หรือเห็นรูปหายใจออกใจเป็นคนดูเห็นรูปหายใจเข้าใจเป็นคนดู เห็นรูปยืนเดินนั่งนอนใจเป็นคนดู อันนี้ลงกันหมดทั้งฝ่ายปริยัติปฏิบัติ ฝ่ายปริยัติเรียกว่านามรูปปริเฉทญาณมีปัญญาแยกรูปนาม ฝ่ายปฏิบัติครูบาอาจารย์ก็บอกมีจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูนะต้องแยกขันธ์ หลวงตามหาบัวถึงขนาดพูดเลยนะว่าถ้าแยกธาตุแยกขันธ์ไม่เป็นอย่ามาคุยอวดเรานะว่าเจริญปัญญาอะไรอย่างนี้ นี่เราหัดแยก เห็นร่างกายนั่งเห็นร่างกายหายใจ ใจเป็นคนดูสบายๆดูเหมือนดูคนอื่นหายใจดูเหมือนดูร่างกายคนอื่น ตรงที่เราดูเหมือนดูคนอื่นนะมันจะได้แยกออกจากกัน อย่างเราเห็นคนอื่นคนอื่นมันไม่ใช่เรา นี่เรารู้สึกลงในร่างกายเหมือนเราดูคนอื่น ให้รู้เอาไม่ได้ให้คิดเอา ภาวนาให้รู้สึกเอา คิดเอาไม่ได้ ปัญญาจากการคิดสู้กิเลสไม่ได้หรอก ปัญญาจากการคิดเป็นความปรุงแต่งความฟุ้งซ่าน ปัญญาจากการไปเห็นไปรู้ไปเห็นความจริงนะที่เป็นของจริงสู้กิเลสได้ เห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูนะอย่าให้ใจซึมลงไป ถ้าใจซึมลงไปเริ่มเสื่องซึม หายใจแรงขึ้นนิดนึง เงยหน้าขึ้นหน่อย หายใจแรงขึ้นนิดนึงนะแล้วก็หายใจปกติไม่ต้องแรงตลอดเหนื่อย เป็นการกระตุ้นความรู้สึกตัวให้ชัดขึ้น นั่งไปแล้วมันหย่อนลงไปค่อยๆซึมลงไป หายใจเงยหน้าขึ้นนิดหนึ่งรู้สึก นะ เดี๋ยวพอมันเคลิ้มหน้ามันก็งุ้มลงไปใหม่ จำไว้นะเราไปฝึกเอา ทุกวันต้องซ้อมอย่างน้อย15 นาที ทำในรูปแบบ นั่งเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูนะ ไม่ถนัดนั่งก็เดิน เดินจงกรมเห็นร่างกายเดินใจเป็นคนดูใช้หลักเดียวกัน มุ่งเอาความรู้สึกตัว นะ มุ่งให้ใจตื่นไม่ใช่มุ่งเอาสงบสงบมันเรื่องเด็กเล่น ง่ายไม่ยากอะไรหรอกสงบ รู้สึกตัวยากกว่ากันเยอะเลย เมื่อ30 กว่าปีก่อนหลวงพ่อตะเวนตามวัดครูบาอาจารย์นะพอหลวงปู่ดูลบอกว่าภาวนาเป็นแล้วช่วยตัวเองได้แล้วออกไปดูเลย สำนักต่างๆที่มีชื่อเสียงนะออกตะเวนดู เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกตัวจริงนักปฏิบัติส่วนใหญ่มันเผลอๆใจมันเคลิ้มไป เลยภาวนาไม่เป็นหรอก ใครใจลอยกลับมาเห็นร่างกายหายใจใหม่ ง่วงมากก็หายาดมมาสักอันง่วงก็ดมยาดม ใจก็ตื่นขึ้นมาใหม่ มันมีของช่วยบ้างบางคนมันใจมันอ่อน ที่หลวงพ่อบอกหายใจแรงๆเนี่ยนานๆทีหนึ่ง อย่าแรงตลอดนะไม่ดี สมัยหลวงพ่อหัดใหม่ๆนะนึกว่าจะต้องเร้าความรู้สึกให้ชัดตลอดเวลา หายใจเงี้ย ไม่ได้เรื่องอะไรเหนื่อยเปล่าๆ คอยรู้ทันไปเรื่อยหายใจเรารู้สึกหายใจเรารู้สึก เวลาเราภาวนาในรูปแบบนะทำแบบนี้นะจำไว้นะ เห็นร่างกายนั่งเห็นร่างกายหายใจ ใจเราเป็นคนดู ใจเราหนีไปคิดรู้ทัน กลับมาดูร่างกายหายใจใหม่ ใจหนีไปคิดอีกรู้ทันอีกก็มารู้สึกร่างกายที่หายใจใหม่ ใจเป็นคนดู มีกายกับใจแยกออกจากกัน อย่าไปกังวลว่าจะแยกไม่แยกถ้ากังวลแล้วไม่แยก แค่เห็นร่างกายมันนั่งให้ร่างกายมันหายใจ ค่อยๆสังเกตไป แล้วถ้ามันซึมหายใจแรงขึ้นนิดนึงลืมตา ขยับตัวนิดหน่อย เงยหน้าขึ้นนิดนึงก็หายแล้วล่ะ ส่วนมากพอซึมแล้วฉันเอาหัวมุดลงไป พวกหมาพวกแมวเวลามันนอนนะหัวซุกซุกซุก เราก็แบบเดียวกันนะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยกัน ถ้าแน่นเกิดจากบังคับตัวเองอยากจะรู้สึกตลอดเวลานะบังคับบังคับแล้วจะอึดอัด จิตไม่ใช่ผู้รู้แล้วจิตเป็นผู้บังคับ การภาวนานะเรามีจิตที่เป็นแค่ผู้รู้ รู้อะไร เบื้องต้นก็รู้สึกกายรู้สึกใจนี่เรียกมีสติ เบื้องปลายก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของกายของใจเห็นไตรลักษณ์ เรียกมีปัญญา ในการที่เรานั่งหายใจเนี่ยแล้วใจเราเป็นคนดูนะ เรากำลังเจริญสติปัฏฐานอยู่แล้ว สติปัฏฐานนั้นมีสองขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งทำไปเพื่อความมีสติ ขั้นตอนที่สองทำไปเพื่อความมีปัญญา อย่างเราเห็นร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้าใจไม่หลงลืมร่างกายไป แล้วใจเป็นคนดูก็ไม่ลืมตัวเองไป นี่เรามีสติ ระลึกรู้รูปนามอยู่ รูปนั่งรูปหายใจนามคือใจเราเป็นคนดูนะ นี่ฝึกอย่างนี้มีสติ รูปมันหายใจใจเป็นคนดูแล้วปัญญามันเกิดมันเห็นว่าตัวที่หายใจอยู่ไม่ใช่เรา ร่างกายที่หายใจอยู่มันไม่ใช่ตัวเรา ใครรู้สึกบ้างว่าร่างกายเหมือนถุงใบหนึ่งเหมือนเปลือกอะไรสักอย่างหนึ่งรู้สึกไหมแล้วมีลมไหลเข้าไปมีลมไหลออกมา ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาอะไรเหมือนถุงอะไรใบหนึ่งเท่านั้น สมัยพุทธกาลนะท่านใช้คำนี้เหมือนถุงหนังใบหนึ่ง มีสาวสวย ไปจีบพระโมคคัลลา พระโมคคัลลาเขาบอกว่าท่านไม่สนใจหรอก น้องหญิง นะ เราเห็นเธอเนี่ยเหมือนถุงหนังใบหนึ่ง มีรูรั่วใหญ่ๆอยู่9 รู รูรั่วเล็กๆนับไม่ถ้วน มีของโสโครกไหลออกมาเป็นนิด นั้นท่านไม่สนใจ พวกเราลองรู้สึกสิเห็นถุงหนังใบนี้ไหม ลองดูถุงหนังใบหนึ่ง เดี๋ยวมันก็โป่งเดี๋ยวมันก็ยุบ ใจเราเป็นคนดู มันก็ถุงหนังใบหนึ่งมันไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาหรอก เป็นวัตถุ บางคนดูนิดหน่อยนี่นะเกิดสลดสังเวชละนะ เกิดสังเวชใจ สังเวชให้รู้ว่าสังเวชอย่าให้ความรู้สึกสังเวชครอบงำใจเรา ให้รู้ทันเข้าไปใจเป็นอิสระไม่ถูกความสลดสังเวชครอบงำ หลายคนเริ่มสลดใจ เห็นตัวเองเป็นถุง เวลาที่เราเดินปัญญาไปนะเราแยกรูปนามนี่เราเจริญปัญญาอยู่ แยกรูปนามเห็นรูปนามไม่ใช่ตัวเราอะไรนี่เป็นการเจริญปัญญา เมื่อเราเจริญปัญญาไปช่วงหนึ่งเนี่ย จิตมันจะหยุดการเจริญปัญญาเป็นธรรมชาติที่มันจะหยุด มันจะพลิกเข้าหาความสงบของมันเอง อย่างเมื่อกี้ตอนที่หลวงพ่อเว้นวรรคไปรู้สึกไหมใจมันเริ่มสงบลงไป มันหยุดการเจริญปัญญา อันนั้นเป็นปกตินะไม่ฝืน ในขณะที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยไม่มีใครเจริญวิปัสสนารวดเดียวได้ตลอดนะ พอกำลังมันตกลงนะจิตจะพลิกเข้าหาสมาธิ จะสงบลงมา นี่สงบลงแล้วเราก็รู้สึกตัวนะอย่าให้สลบไปอย่าให้หลับไป ใจสงบรู้ว่าสงบ เราก็เห็นร่างกายหายใจไปใจสงบนะทีนี้ได้สมถะ พอมีแรงแล้วนะ ถอนขึ้นมาถอนจิตขึ้นมา ตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาใหม่เห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูใหม่ จะพลิกไปพลิกมาระหว่างสมถะและวิปัสสนา ไม่ต้องตกใจมันเป็นอย่างนั้นนะทุกคน นี่พอเราแยกรูปนามเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูไป เราเดินปัญญาตรงนี้เลยก็ได้ หรือถ้าจิตมันรวมลงไปแล้วบางคน กำลังยังดีอยู่ สติสมาธิดีอยู่ที่จิตรวมลงไปแล้ว ตัดความรับรู้ทางร่างกายออกไป ก็จะเหลือแต่ความรู้สึกในใจที่เห็นความรู้สึกในใจนั้นทำงาน จิตเป็นคนดูนะเราไปเจริญปัญญาอยู่ข้างในนะ เจริญปัญญาในสมาธิ ฝึกนะการปฏิบัติสนุกสนุกนะมันพลิกแพลงไปได้สารพัดเลย ค่อยๆเรียนไปค่อยๆฝึกทุกวันทุกวันเนี่ยก็แตกฉาน หายใจแรงนิดนึงเงยหน้าเงยหน้า อย่าลืมหลักสูตรที่สอน ไหมก่อนจะภาวนาต้องยิ้ม ก็นั่งดูมันไปแยกรูปนามเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดู แยกไปแล้วเริ่มซึม เงยหน้าขึ้นมา หายใจ ดูจิตไหวเสียงะระฆังจิตจะไหว อย่าจ้อง อย่าจ้องปล่อยจิตเป็นธรรมชาติ มองเห็นไหม ใครเห็นจิตมันกระเพื่อมเป็นระลอกระลอกมั้ง ถ้าไม่เห็นก็คือพวกนั่งจ้องเมื่อไหร่จะไหว <laughs> จ้อง ไปฝึกนะที่หลวงพ่อสอนว่าปฏิบัติในรูปแบบปฏิบัติในรูปแบบนี้ทำแบบนี้นะ ไม่ใช่รูปแบบขาดสติอะไรงั้นไม่ได้ฮะ นี่ไปเดินจงกรมเดินเอาเดินเอาไม่มีสติใช้ไม่ได้ หรือเดินแล้วซึม เดินเหมือนนกกระยางจ้องจะกินปลานะย่อง ย่องอะไรนี้ ขาดสติไปอีกใช้ไม่ได้ อ้าวยิ้มหวาน เมื่อกี้ที่นั่งกันได้บุญได้กุศลนะแผ่ส่วนบุญ แผ่ของเราเองจะแผ่ให้ใครก็เอา จำได้ไหมที่สอนเช้าเนี้ย ไปทำนะวันหนึ่ง15 นาทีอย่างน้อยนะไปทำแล้วจะเจริญในธรรมะ สมาธิไม่มีปัญญาไม่มีหรอกแต่สมาธิต้องถูกต้อง สมาธิที่นักปฏิบัติส่วนใหญ่เขาฝึกกันมันเป็นมิจฉาสมาธิ ใช้ไม่ได้ เมื่อไหร่ขาดสตินะมันจะเป็นมิจฉาสมาธิสมาธิที่ถูกต้องยังมีสองส่วนเอง ส่วนหนึ่งเป็นสมาธิทำความสงบ ส่วนหนึ่งเป็นสมาธิใช้เจริญปัญญานะ ค่อยฝึกของเรา อย่างถ้าใจเราตั้งมั่นเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูใจตั้งมั่นเป็นคนดูเนี่ยเป็นสมาธิที่ใช้เจริญปัญญา นี้ดูไปดูไปจิตมันก็รวมลงไปพักผ่อนนะ อันนี้เป็นสมาธิที่ใช้พักผ่อนสมาธิสงบ จิตจะพลิกไปพลิกมาในสมาธิสองอย่างนี้ ถ้าเราปฏิบัติถูกนะ ปฏิบัติผิดนะอย่างเดียวก็ไม่มีเลยมันกลายเป็นมิจฉาสมาธิไปหมด นั่งเราเห็นโน่นเห็นนี่ไร้สาระ จำได้ไหม การปฏิบัติในรูปแบบนะเริ่มต้นไหว้พระสวดมนต์ สวดสักนิดหน่อย 2-3 นาทีพอ ยกเว้นแต่จะปฏิบัติในรูปแบบด้วยการสวดมนต์สวดมนต์ไปดูจิตไปอย่างนั้นใช้ได้ นะ ถ้าปกติถ้าเราจะใช้การนั่งรู้ร่างกายหายใจ สวดมนต์ 2-3 นาที กราบพระด้วยใจที่อ่อนน้อมคิดถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็ลงมือนั่ง ลงมือนั่งก็นั่งสบายๆยิ้มหวานๆอย่าลืมนะต้องยิ้มหวานก่อน ถ้ากูจะนั่งแล้วก็ ไม่ได้กินหรอก ใจมันเครียด จิตที่เครียดทำสมาธิไม่ได้ เพราะความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิในอภิธรรมสอนไว้ ยิ้มหวานๆให้ใจมันเบิกบานนะ แล้วก็เราก็นั่งหายใจออกหายใจออกก่อน สมมติมีลมอยู่ในปอดนิดหน่อยก็ออกนิดหน่อยแล้วค่อยหายใจเข้า ถ้าเริ่มหายใจเข้ามันจะเกร็ง ใจมันจะแน่น หายใจออกทิ้งไปหน่อย แต่ถ้าหายใจไปแล้วมันแน่นๆนะก็พ่นลมออกทางปากเลย <sighs> อย่างนี้ไปเลยจะเบาลง ใจมันจะคลายแบบถอนหายใจ อย่าง <sighs> เงี้ย ใจมันผ่อนคลายแล้วก็เห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูไป กายกับใจแยกออกจากกันร่างกายหายใจใจเป็นคนดูนะ ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราดูไปเรื่อยๆนี่ใจพี่เป็นคนดูนั้นบางทีใจก็หนีไปคิดเรื่องอื่นให้รู้ทันอีก รู้ทันว่าใจมันหนีไป คอยรู้ทัน รู้ร่างกายไป ถ้ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรในใจก็รู้เอา บางทีเกิดความสุขให้รู้เกิดความทุกข์ให้รู้ ค่อยๆดูค่อยๆฝึก แล้วนั่งดูกายหายใจไปแล้วก็ถ้าใจมันหนีไปเรารู้นะ มันจะรู้ทั้งกายรู้ทั้งใจแล้วพอจิตใจเราเป็นธรรมดาแล้วเราก็เห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูต่อ ก็มีความรู้สึกขึ้นมานะว่าร่างกายที่หายใจอยู่ไม่ใช่ตัวเรา จิตที่เป็นคนดูก็ไม่ใช่ตัวเราบังคับมันไม่ได้ ดูไปช่วงหนึ่งจิตจะเริ่มซึมลงไปจิตจะเลิกเดินปัญญาจิตจะเข้าไปพักให้มันพักนะ ไม่ใช่ซึมแบบขาดสตินะจิตมันจะรวม ถ้าจิตมันรวมก็ให้มันรวมไป ให้มันพัก นี่บางคนนะจิตรวมลงไปแล้วมันไปเดินปัญญาข้างใน แต่ถ้าเดินปัญญาไปแล้วจิตต้องการพักเหน็ดเหนื่อยแล้วนะต้องบังคับให้พักเลย ไม่เดินปัญญา เดินปัญญารวดไปจิตไม่มีแรง นี่ส่วนใหญ่ถ้า เห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูจิตรวมลงไปไปพักนิ่งๆก็ให้พักไป เดี๋ยวพอมีแรงมีความรู้สึกตัวก็กลับมาดูใหม่ แต่ถ้ามันเสื่องซึมจะขาดสติก็ เงยหน้าขึ้นนิดหนึ่งหายใจแรงๆ ไปฝึกเอานะ พอทำเสร็จแล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล เนี่ยแค่15 นาทีนะไปฝึกเอา เอาไปกินข้าวไป